เอาละครับผู้ชมเป็นแมตช์
เสียนกเสือไปยุ่งสิ
สัญจรนะฮะมาได้ไงไม่รู้ครับ ไม่รู้คุยกันยังไงตกลงกันได้ที่ 3-2
เอาบ่เฝ้าแบบนี้ บ่เฝ้าบ่เก่ง เกลำพันบ่เฝ้าเนาะ
ฮะ ท่ามกลางผู้คนนับร้อยนับพัน เก่งมาขำเสือไปว้าใครเห็นก็ว่าหาย มองแทบจะไม่ทัน เสิร์ฟเร็วหรือไม่ไฟมันมืด เก่งเสิร์ฟตัดอีกลูกนี้ ไม่ได้ละฮะแบบนี้13เกม13นะครับตอนนี้แต้มน่าจะไปที่7-2แล้วหรือเปล่า เก่งเสิร์ฟอีกแล้ว ไม่ข้ามไม่ข้าม นะครับมาดูลูกเสิร์ฟของพี่นกนะนี่คือของดีจากเมืองบุรีรัมย์ฮะ แจ็คนกก้องครับลูกนี้เสิร์ฟมามันเป็นลูกเสิร์ฟ top นะครับแล้วก็โอ้ป้าด เล่นอะไรก็ไม่รู้ รุนแรงเหลือเกินครับลูกนี้
เป็นคำสิเว้า
เสิร์ฟเองเตะเองฮะ เสิร์ฟเต็มลำลูกนี้ยังได้อยู่แล้วนี่ก็เขี่ยลงมาเบาๆนี่นะครับแผลนี้ชัดเจนที่สุดคือไม่มีบล็อกครับใครเสิร์ฟดีได้เปรียบครับ ลากเอง มาดูว่าเสิร์ฟยังไงครับลูกนี้น่าจะตัดฮะเพราะยืนสารครับ มาใหม่ครับวัดยาวมา
โอ้โห หายหมดเลย
คุ้มฮะบอกเลยว่าคุ้มครับเตะอย่างนี้ ฮะ ถ้าออกค่าตะกร้อคนนี้ต้องออกเยอะกว่าเพื่อนนะครับเตะแรงกว่าเพื่อนนะ ชิวเหลือเกิน ชิวเหลือเกินครับ อ๋อ บอลถึงกับแซวเก่งครับว่าต่อ 3-1 เลยไหมครับ ลูกนี้เสิร์ฟตัดไปเข้าแบ็กยกฝืนๆมาเขี่ยอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย จะเกี่ยวอยู่เรื่อยฮะ ลูกนี้ซ้ายสุดมาอุ้ยมีเป๋ให้เห็นครับโอ้โห ใครเห็นก็มาดึงนะฮะ ที่จริงแล้วดึงไหมก็ดึงฮะ ลูกนี้เสิร์ฟได้ดีอีกแล้วครับโอ้โห ทำเป็นเล่นไป2แต้มรวดครับจากฝั่งของขุนโจรมวยป่าครับ เขาเสิร์ฟดีมากครับ แต่ถ้าเป็นเก่งก็แบบนี้แหละครับ ตุ้มหายตุ้มหายฮะ สีสันสนามตะกร้อครับมี เนี่ยครับเด็กๆมาดู ถือได้ว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้เห็นสดๆครับกับการเล่นที่มีความหมายทุกแต้มแบบนี้ ซุปเปอร์แม็กก็มานั่งชมครับนั่งชมใกล้ไม่ได้ครับซุปเปอร์แม็ก กลัวจะได้ลงสนามหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วก็ลูกนี้เป็นไงครับ ออกหรือลงครับ
แต้มไม่สูสี
เล่นเอง แล้วก็ไกล ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้ชายคนนี้ ตอนนี้แต้มเท่าไหร่ครับ ใครรู้ช่วยบอกที7-4ครับ3แต้มถือว่าไม่ไกลนะครับแล้วก็เสิร์ฟฟรี แพ้อะไรนี่ เล่นฝั่งไหนมา ถ้าเล่นฝั่งนี้น่าสนใจอยู่ <laughs> โอ้โห ยังไงครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกตรึดๆแล้วนะ
น่าจะเป็นลูกทรึด
ลูกตรึดๆมาน่าเนาะ วันนี้เหรอ เดือนอะไรสักอย่างว่าชื่อยาวจังเลยร้านนี้ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งครับสำหรับลูกเสิร์ฟแบบมองแทบไม่ทัน ลูกนี้เฉือนตักด้วยหลังเท้าขอยกเองครับพี่นก โอ้โหเกี่ยวเฉยเห็นกับตาครับลูกนี้ โอ้โห
ใครเอาหลักมาตั้งไว้แถวนี้วะ มันไม่น่าจะมีหลักนะมันต้องเป็นแปลนกว่านี้
ใช่ มันต้องอะไรนะครับเป็นแปลน โอ้ ชัดเจนฮะ ลูกนี้ครับ โอ้ยขวาสุดครับ
สิกลุ่มเลย เอาดิครับไม่ สิกตั้มสิกตั้มสิกตั้ม
เรามาดูมุมหลังกันฮะลูกเสิร์ฟ ชอบฝั่งไหนครับ
เก่งบอลครับ
อ๋อชอบเก่งบอลนะฮะอ๋อ ตาคมครับอนาคตไกลลูกนี้เสิร์ฟตัดไป โยกขึ้นมาลูกนี้ ดังครับโอ้โห เฮ้ย นะ ตะกร้อที่มีปลายนวมครับมันมีความหมายทุกแต้มขวาอีกแล้วโอ้ย <laughs> ขนาดไม่ได้เล่นนะครับ ยังเสียดายขนาดนี้ 7-4 ครับ 7-4แผลนี้น่าจะเสิร์ฟหลังเส้นเข้าได้นะครับแต่ว่าไม่หลุดนะฮะ ลูกนี้จังหวะไฟตกครับอาศัยจังหวะไฟตกยกขึ้นมา โอ้โหก็ไม่ใช่ปัญหา
อันนี้แค่ไฟตกนะครับถ้าเป็นยำเวนเหนียว
ชอบฝั่งไหนครับ
ฮะ
ชอบฝั่งไหน
ชอบสามครับ
ชอบสาม เรียบร้อยไหม
ชอบสามอยู่แล้วครับมันหลายคนกว่า
ชอบอันนี้น่าสนใจที่สุดเลย แล้วก็เฉือนไม่ข้ามครับลูกนี้
ถ้าเราเตะกันเองเนี่ย จะมีคนดูไหมครับ
ให้เขามานั่งดู
ต้องจ้างครับ
ผมว่าต้องจ้างเขานั่งดูแหละ
ต้องจ้างเขานั่งดู ไม่เป็นไรเด็กพวกนี้มันคนละ10 บาทมันเอา
นี่ครับ
ดีกว่ามันไม่มีอะไรเอาแล้ว
รับด้วยเข่าไม่เสียครับลูกนี้กระทืบลงไป ท่ามกลางเสียงฮือฮาเขาก็ไม่ยิ้มไม่พูดอะไรก้มหน้าก้มตาต่อไป ต้องมีสมาธิทุกแต้มครับ เสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อก เสิร์ฟไม่ดีก็โดนเตะ เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้โยกมายังไง นั่นแหละครับ ถือว่าปรับสายตาได้แล้วนะครับสำหรับฝั่ง3คน
สามหัวต้องดีกว่าสองหัว ไม่เชื่อถามช่างตัดผม
ตอนนี้ฝั่ง3คนน่าจะเสิร์ฟครบทุกคนแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแจ็คเสิร์ฟไม่ข้ามครับเฉือนคือมัน
แจ็คไอเหลี่ยม
ไม่เข้าเส้นใช่ไหมแถวนี้มันก็เสิร์ฟยากกันนะครับเนาะ เสิร์ฟยังไง นี่
ไป
ยกเลข4เข้ามาแล้วก็กระทืบ ไม่เสียนะครับไม่เสีย
ไม่เสียนะครับไม่เสียนะครับ
แล้วก็นั่นแหละครับ
ก็
เสียครับ
จืดจือลือ
โอ
นี่เขาเรียก้เตะเจิดนะครับ
เตะเจิด
ครับเตะเจิด
ถ้าเตะปากจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่เตะปากมันก็จะจีดีลงนะครับ
<laughs> นี่คือพี่จ้อยนะครับนี่ของจริงฮะตำนาน
ตำจนเละแล้วครับ โอ้เสิร์ฟอย่างนี้
โอ้
ไป ไม่น่าไปเตะมึงเลยมึงเสิร์ฟงี้นี่
น่าจะเกิดทันกันนะ
รุ่นกูแล้วมึงเจอ
<laughs> นี่ครับ นู่นกูมึงเจอกูชอบจังเลยคำนี้
นี่มึงเกิดไม่ทันโชคดียิ่งไป
ตักด้วยหลังเท้าง่ายๆครับดูโยกขึ้นมาค่อนข้างจะสูงหน่อยนั่นแหละครับ
เนี่ยเขาเรียกปักจีดี
จำลิฟ
จีดีลงเลยครับ
<laughs> ไม่มีโอกาสได้เกี่ยวแล้วครับแบบนี้ แสงมันเตะยากด้วยครับก็ต้องเข้าใจนักกีฬานะครับ ตรงนี้ เฉือนไปอีก
เดี๋ยวแบบนี้ยังก็รับได้ครับสบาย
ล็อกได้หมดครับ โอ้ขอโทษครับ สู้ๆนะครับ แบ่งหน่อยครับ <laughs> นี่แหละครับ
ราคาเยอะกว่าดานนั่นแหละครับ
ก็เป็น
อันนี้เราลอง
ไอดอลให้น้องๆนะครับนี่คือโรงเรียนกีฬานครพนมนะครับมีโอกาสได้ดูการเล่นของ คนที่ฝึกซ้อมฝึกฝนกันมาอย่างหนักหน่วง จนมีความสามารถขนาดนี้นะครับ
ยิ้มเขา
แล้วเสิร์ฟยังไง ก็ยังเสิร์ฟไปให้เล่นครับ โอ้ย
เด็กขนาดนี้ไม่เกี่ยว
เกือบครับ
กินข้าวกับอะไรวะ
โอ้ จะอาศัยพลิกเล็ดอย่างเดียวเลยครับตอนนี้เพราะว่าเสิร์ฟมายังไงก็ไม่มีที่ลงครับ
จ้างเตะ พูดพล่อยพล่อยเสือไม่มีที่ลง
ไม่มีเลย
สนามเป็นอีกครึ่ง
แล้วก็ ผ่อนเกมก่อนนะครับโอ
เห็นไหมเนี่ยจีดีลงเนี้ยเล้ ย การที่จะฆ่าคนเนี่ยมันต้องเอาเกมนี่ว่า
เอา
เก็บทรัพย์
มันมีธุระดิ
ที่ไลฟ์สดอ่ะ เดินมาหาผมด้วย ที่ไลฟ์สดอยู่อะเดินมาหาผมด้วย
แล้วก็เป็นเก่งบอลครับเอาชนะไป คว้ารองเท้า2กิ่งนี่บอรางวัลนะ